วันนี้นำเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวข้องกับการทำนายนิสัยและความรักที่มีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ฟังแล้วต้องร้องโอ้โหเลยนะครับ ต้องลองไปฟังดูนะครับ แต่ว่าวิธีการก็คือว่าผมจะบอกว่าวันที่เท่านี้ วัน วันนี้ เดือนนี้จนถึงวันนี้เดือนนี้เป็นสีอะไร แล้วก็ ค่อยไปฟังว่า step แรกคือต้องฟังว่าอยู่สีอะไรก่อนนะครับ แล้วอีก step ที่สองก็คือ มาฟังคำทำนายว่าสีนี้หมายความว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ข้อแรกเลยครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าวันและเดือนเกิดของเรามีค่าเป็นสีอะไร แล้วค่อยไปฟังคำทำนายตอนท้ายว่าสีนั้นหมายถึงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมีความแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยดูจากวันและเดือนเกิด ซึ่งจะบ่งบอกได้ถึงความรักและก็นิสัยนั่นเองนะครับ เริ่มเลยนะครับ ก็คือคนที่เกิด ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึง หนึ่ง มกราคม สีแดง คนที่เกิดวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด มกราคม สีส้ม คนที่เกิด สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สีเหลือง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สีชมพู คนที่เกิดวันที่ สี่ ถึง แปด กุมภาพันธ์ สีฟ้า คนที่เกิดวันที่ เก้า ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สีเขียว คนที่เกิดวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สีน้ำตาล คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบ มีนาคม สีน้ำทะเล คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สีเทาก้อนหิน คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เป็นสีดำ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม เป็นสีม่วง คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ เมษายน เป็นสีน้ำเงินเข้ม คนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เมษายน สีเงิน คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สีขาว คนที่เกิดวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สีฟ้า คนที่เกิดวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สีทอง คนที่เกิด ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง สาม มิถุนายน สีครีม คนที่เกิดวันที่ สี่ ถึง สิบสาม มิถุนายน สีเทา คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สีน้ำตาลแดง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สีเทา คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ถึง สี่ กรกฎาคม สีแดง คนที่เกิดวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สีส้ม คนที่เกิดวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สีเหลือง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถึง สี่ สิงหาคม สีชมพู คนที่เกิดวันที่ ห้า ถึง สิบสาม สิงหาคม สีฟ้า คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สีเขียว คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถึง สอง กันยายน สีน้ำตาล คนที่เกิดวันที่ สาม ถึง สิบสอง กันยายน สีน้ำทะเล คนที่เกิดวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายน สีเทาก้อนหิน คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สีเหลืองออกเขียว คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึง สาม ตุลาคม สีม่วง คนที่เกิดวันที่ สี่ถึงสิบสาม ตุลาคม สีน้ำเงินเข้ม คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สีเงิน คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สีขาว คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สีทอง คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคม สีครีม คนที่เกิดวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สีเทา คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม จะเป็นสีน้ำตาลแดง แล้วคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ก็จะเป็นสีฟ้าอมเขียวนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาฟังคำทำนายครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าช่วงวันและวันและเดือนเกิดของเรานั้น อยู่ เป็นสีอะไร คราวนี้ก็มาดูคำทำนายกันครับ ถ้าใครได้สีแดง คุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นที่รักของทุกๆคนมากๆเลย เป็นคนเลือกสรรความรัก มักจะตกหลุมรัก และชอบความรู้สึกถึงที่ถูกรัก คุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีบุคลิกร่าเริง แต่ในบางครั้งคุณก็จะมักหงุดหงิดง่าย อารมณ์อ่อนไหว เปราะบางมาก เวลาที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น คุณก็จะแสดงความเป็นมิตรและอ่อนโยน ดังนั้นจึงมีผู้คนมากมายอยากที่จะเข้าใกล้คุณ ชื่นชอบที่จะเป็นเพื่อนกับคนอย่างคุณนั่นเองครับ ต่อมาครับ คนที่ได้สีครีมนะครับ สีครีม คุณชอบที่จะแข่งขันกับคนอื่นๆ คุณไม่สามารถทนต่อความล้มเหลวได้ คุณรักการเล่นกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้ง บุคลิกภาพของคุณร่าเริงเป็นที่ไว้วางใจได้ คุณมีความระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับความรัก และจะไม่ตกหลุมรักใครง่ายๆ แต่ถ้าคุณพบคนที่คุณรักแล้วแล้วก็จะไม่ปล่อยให้เขาหนีไปนั่นเองครับ ต่อมาครับ สีฟ้าอมเขียว คุณเป็นคนใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมาก ดังนั้นการเลือกคู่ครองของคุณก็จะวางเป้าหมายไว้สูงมากทีเดียว คุณมักจะมีจิตใจที่ชัดเจนในการคิด และการแก้ปัญหาที่ยากลำบาก ทำให้ไม่ทำอะไรผิดพลาดได้ง่าย และเพราะเหตุนี้เองทำให้คุณได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆได้ง่ายนั่นเองครับ ต่อมานะครับ สีเทา คุณเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น และเป็นที่ดึงดูดความสนใจมาก คุณเป็นคนเปิดเผย คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น แสดงออกถึงความรู้สึกภายในเสมอ แต่บางครั้งมันก็ทำให้คุณเห็นแก่ตัว อยากได้รับความสนใจจากผู้อื่น และรักความยุติธรรมมาก คุณเป็นคนตลกและรู้วิธีพูดสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม ทำให้คนรอบตัวคุณมีความสุข ต่อมานะครับ สีเขียว คุณเป็นคนเข้ากับเพื่อนใหม่ได้ง่าย คุณไม่ใช่คนขี้อาย แต่บางครั้งคำพูดของคุณก็มักจะทำร้ายคนอื่น คุณปรารถนาได้รับความสนใจจากคนที่คุณรัก และชอบความรู้สึกที่จะถูกรัก เวลาส่วนใหญ่คุณมักจะรอคอยคู่ชีวิตปรากฏนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ คนที่ได้สีทอง สีทองคุณเป็นคนที่มีความชัดเจนมากมากมาก กว่าเวลาไหนควรทำอะไร สิ่งใดไม่ควรทำ บุคลิกร่าเริง มนุษยสัมพันธ์ดี สำหรับคุณแล้ว การตามหาคนที่คุณรักนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อคุณพบคนที่คุณรักแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจ รักเดียวใจเดียวให้ความสำคัญกับความรักมาก ต่อมาครับ สีชมพู คนคุณจะทำทุกอย่างได้ดีที่สุด คุณชอบที่จะดูแลคนอื่นๆ แต่คุณไม่ใช่คนที่พึ่งพึงพอใจอะไรได้ง่ายๆ มักมีความคิดด้านลบ คุณมักจะอธิษฐานภาวนาให้ความรักของคุณสวยงาม และสมบูรณ์แบบเหมือนเทพนิยาย สีเหลือง คุณเป็นคนไร้เดียงสาและน่ารักอ่อนหวาน ความไว้วางใจของผู้คน มีพลังในการควบคุมคุณอย่างแข็งแกร่ง เมื่อคุณตัดสินใจหรือเลือกแล้ว คุณมักจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมักจะหวังที่จะมีความสัมพันธ์ที่โรแมนติกนั่นเองครับ ต่อมาครับ คนที่ได้สีน้ำตาลแดงคืออะไร คุณเป็นคนที่ฉลาดและเป็นคนที่ใส่ใจในตัวเอง คุณมักทำสิ่งต่างๆตามความชอบของคุณ และบางครั้งก็ประสบกับปัญหา เพราะคุณไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น มากเกินไป จนทำให้คุณเองต้องเดือดร้อน คุณเป็นคนที่มีความอดทนต่อความรัก เมื่อคุณตกหลุมรักใครสักคน คุณก็จะไม่ไปใส่ใจคนอื่นอีก ต่อมานะครับ คนที่ได้สีส้ม คุณมักจะรับผิดชอบในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปและรู้วิธีการรับมือกับคนอื่น คุณมักจะตั้งเป้าหมายให้กับตนเองมากมายกับคู่แข่ง คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนเชื่อคนยาก รวมถึงเพื่อนๆของคุณด้วย แต่เมื่อคุณคิดว่าเขามีความน่าเชื่อถือ คุณก็จะให้เขาเป็นคนที่น่าไว้ใจได้ตลอดกาล สีม่วงนะครับ คุณเป็นคนลึกลับ ไม่เห็นแก่ตัว และเป็นเรื่องยากที่จะสนใจใคร สถานะของคุณมักไม่แน่นอน เป็นคนเจ้าอารมณ์ เป็นที่นิยมมาก ชื่นชอบของคนรอบตัวคุณด้วยนั่นเอง แต่คุณก็มักจะทำเรื่องโง่เขลา เป็นคนความจำไม่ดี คุณมักชอบเป็นเพื่อนกับคนที่มีนิสัยจริงใจ สีเทาก้อนหินนะครับ คุณเป็นคนที่สงบ แต่มักจะกดดันตัวเอง คุณมักจะชอบอิจฉาในเรื่องเล็กๆน้อยๆ คุณเป็นคนที่อยู่ไม่นิ่ง แต่คุณเป็นคนบุคลิกน่ารักน่าทนุถนอม เพื่อนๆไว้วางใจและกล้าเข้าใกล้คุณนั่นเอง สีดำ คุณชอบความท้าทายเพราะคุณมีความกล้าที่จะยอมรับความท้าทายเหล่านั้น แต่คุณไม่ต้องการเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณเอง ชอบเดินตามทิศทางนี้ และความรักของคุณก็เต็มไปด้วยความท้าทายและความแตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อยนั่นเองครับ สีเหลืองออกเขียว คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี และสร้างความอบอุ่นให้คนอื่นเสมอ คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวและเพื่อนๆ คุณเกลียดความรุนแรงและรู้ว่าควรทำอะไร และไม่ควรทำอะไร คุณเป็นคนใจดีและมองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนรู้จักพึ่งพอพึงพอใจ ไม่อิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมี สีน้ำตาล คุณรักการเล่นกีฬาเต็มไปด้วยพลัง แต่มันยากสำหรับคนอื่นที่จะเข้าใกล้คุณ คุณเป็นคนโถมตัวเข้าหาความสัมพันธ์ได้ง่ายๆ แต่เมื่อคุณพบว่าไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์ คุณก็จะยอมแพ้ในทันที และจะฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว สีฟ้า คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเอง และคุณเป็นคนพิถีพิถันมาก คุณเป็นคนมีพรสวรรค์และหลงรักคนง่าย เมื่อความรักมาถึงคุณ แค่ใช้ความรู้สึกไม่ใช้หัวใจ เพื่อความรักนั่นเองครับ สีเงิน คุณเป็นคนที่เต็มไปด้วยจินตนาการ เป็นคนค่อนข้างเขินอาย แต่คุณยินดีที่จะยอมรับสิ่งใหม่ๆ และความพยายามใหม่ๆ เพื่อท้าทายตัวเอง เมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะเริ่มชินไปอย่างรวดเร็ว และคุณจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความรักของคุณค่อนข้างพบกับความล้มเหลว และสับสน สีน้ำเงินเข้ม คุณเป็นคนที่มีราศีดึงดูดคนง่าย หวงแหนรักชีวิต คุณมีความรู้สึกที่แข็งแกร่งสำหรับทุกสิ่งรอบตัวคุณ แต่คุณเองก็เป็นคนที่สับสนง่าย หากมีคนทำให้คุณโกรธก็มักจะให้อภัยเขาได้ยาก สีขาว ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความฝันและอุดมคติ คุณค่อนข้างจะเฉยชาต่อสิ่งต่างๆรอบตัว ขี้อิจฉา คุณเป็นกลุ่มคนพิเศษที่ไม่ซ้ำใคร บางครั้งความคิดของคุณก็จะลึกกว่าคนอื่นเสมอด้วย ต่อมานะครับ สีฟ้าทะเล ความรู้สึกของคุณไปมาเหมือนลมชีวิต คุณเป็นคนค่อนข้างเหงา โดดเดี่ยว รักการท่องเที่ยว คุณจริงใจต่อผู้คนมาก แต่มักได้รับอิทธิพลจากคนอื่นๆได้ง่าย สำหรับคุณการค้นหาความรักนั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่คุณเป็นคนลุ่มหลงในความรักได้ง่าย ทำให้คุณเจ็บปวดจากความรักได้ง่ายนั่นเอง อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ก็ต้องดูจากวันและเดือน แล้วค่อยมาดูว่าเป็นสีอะไร เสร็จแล้วก็มาดูว่าสีนั้นหมายความว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคำทำนายแบบสั้นๆ แต่มีความแม่นยำสูงทีเดียว สำหรับนิสัยแล้วก็ความรักนั่นเองครับ แล้วท่านผู้ฟังฟังแล้วแม่นยำประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะแม่นสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ ทายนิสัยและความรักจากวันและเดือนเกิด